สวัสดีครับสวัสดี เป็นได้ท่าทางมาฮอด เป็นตะเมื่อยแต่คือได้อาบน้ำเลยมาได้เฮ็ดงานบ่
อาบน้ำเลยเพราะมันเล่นปูนจ้ะ มาอาบน้ำให้แม่ก่อนอาบน้ำให้แม่เรียบร้อยก็ค่อยอาบตะของ
ครับ โอ้มาแต่เฮ็ดงาน
จ้ะอาบน้ำให้แม่ก่อนแล้วค่อยอาบตะของ แล้วก็เอาข้าวเพิ่นกินก่อนแล้วค่อยอาบ
โอ้กลับมาก็ต้องมาดูแลแม่เฮ็ดงานหยังก่อนงานอิหยัง
แม่นจ้ะ ก่อสร้างจ้ะ
งานก่อสร้าง
ผสมปูน
อ๋อผสมปูน
จ้ะ
เพิ่นเห็นคุณเจียงสันใหญ่เด้เพิ่นก็ให้คุณเจียงผสมปูนแล้ว <laughs> เพิ่นจ้างมื้อจักบาท
ซอยกัน ตอนละ350
โอ้บ่ถูกนะได้หลายอยู่นะน่ะ350
จ้ะ เลยครึ่งเที่ยก็ถ้ามื้อใดบ่มีงานก็ครึ่งมื้อ เที่ยก็บ่าย 2ให้เลิกก่อน
เครื่องมือเขาก็ได้เครื่องมือ
แม่น
ก็ยังดียังมีงานเฮ็ดมีงานก็มีเงินน่ะ
จ้ะ
เราต้องแล่นหาเงินเด้ครับท่านผู้ชม
แม่นก็ไปสมัครถิ่มไว้ก็เลยก็ เพิ่นว่าอยู่กับไผมันก็ถาม บอกว่าอยู่กับแม่ตาบอดแม่พิการก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
หนูก็เลยมาหาสมัครงานพอได้ซื้อแพมเพิร์สซื้อกระดาษทิชชู่เปียกแม่ก็เลยว่าจั่งซี้พอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำหนูก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
หนูเลยบอกเพิ่นจั่งซี้ ก็ตกมื้อหลังมาเพิ่นก็โทรมา เพิ่นก็สิให้แม่ฝ่ายโทรมาหาหนู
อืม เฮ็ดงานอยู่แคนดงเฮานี่บ่
อยู่หม้องปั๊มน่ะจ้ะปั๊มหม้องปั๊มมีฝ่ายอยู่จ้ะติดๆกัน
อ๋อ
เพิ่นสิ
ก่อนจะเข้าแคนดงบ่หรือปั๊มใด
ปั๊มมีฝ่ายหม้องปั๊มมีฝ่ายหม้องไอ้ใกล้ๆเซเว่นหม้องเขาโหลดของนี่
อ๋อ แถวๆนั้น
จ้ะ
ก็ดีอยู่ก็อดทนเอาเมื่อยแหน่ก็ เวลาเงินออกมาก็หายเมื่อยพอได้ซื้อกับข้าวให้แม่กินเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ
อืมดีแล้วมีงานเฮ็ดดีแล้ว วันนี้ข้าวเที่ยงนี่เราหาไปกินเองบ่
บ่มีกิน ข้าวเที่ยงเราก็ห่อไปจ้ะห่อไปกินจ้ะ
ห่อเอาเนาะ อืม
ห่อไปกิน
ก็ไปกลับซุมื้อ
จ้ะไปกลับซุมื้อน้าก็ให้รถไป
อืมพี่น้องก็มีแต่ผู้ดีๆเนาะ
รถเก่า จ้ะน้าให้รถไปให้มาจอดอยู่บ้านจ้ะเติมน้ำมันเบิ่งเช็กเบิ่งว่าอันใดขาดอันใดขาดจ้ะ
พอได้เติมน้ำมัน ดีนะคุณเจียงยังขับมอไซค์เป็น
เพิ่นก็ให้คันนี้ไปเฮ็ด
อืมดีอยู่ดีอยู่ขับมอไซค์ก็เป็น
แรกก็จอดอยู่พู้นล่ะจอดอยู่บ้านเพิ่นว่าไปซุมื้อก็เอาไปจอดบ้านซะเพิ่นว่าบ่ต้องเดินมาสายงานเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
จอดไว้ในบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นเลยบอกจั่งซี้
อืม ดีเนาะพี่น้องก็ดีอยู่เพิ่นก็เห็นคุณเกียงลำบากกับอันใดพอซอยได้ก็ซอยเนาะ
จ้ะเพิ่นก็ซอยไป ทางจั่งซี้ล่ะ
อืมมาฮอดปึ๊บก็ พาแม่อาบน้ำ
จ้ะพาเพิ่นอาบน้ำก่อนแล้วเอาข้าวให้กินก่อนเจ้าของก็ไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จแล้วก็ซักผ้า
ป้อนข้าว อืม
ซักผ้าแล้วก็สิหดผัก
ถือว่าคุณเกียงเป็นคนเฮ็ดงานไวอยู่นะกลับมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว
จ้ะ จ้ะ
ระยะเวลาส่ำนี้ได้มานั่งออกคลิปถือว่าเฮ็ดงานไวนะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแล้วเป็นสเต็ปสเต็ปไปเนาะ
จ้ะ
คือเฮาเฮ็ดจั่งซี้มาแต่ใดเนาะ เฮาผ่านความลำบากมาเฮาสิรู้เลยว่าเวลาใดเป็นเวลาใด
แม่น จ้ะ จ้ะ
ถือว่าโอเคจัดการตัวเองได้ก็ เป็นระบบดีไวดี
จ้ะก็มากวาดบ้านกวาดห้องจ้ะก็มากวาดบ้านกวาดบ้านพร้อมหยังบ้านเฮ็ดทุกอย่าง
ที่นี่ก็สิพาแม่นอนต่อ
ล้างถ้วย
อืม
หุงข้าว
แป๊บเดียวก็สิปีใหม่แล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ว่า มีเรื่องราวที่ ต้องบอกว่าเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้เนาะที่หลังจากคุณแม่สวยที่หมอบอกว่าเพิ่นบ่รักษาแล้ว คุณแม่สวยกลับมีรอยยิ้ม มีสุขภาพที่ดีขึ้นเนาะ
จ้ะ
เราสิอยู่ได้โดนอยู่ดอกคุณเจียง
จ้ะโดน
เป็นบุญอยู่
กินข้าวได้หลายกว่าหนูอีก
เราก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นเนาะ
จ้ะหนูยังกินได้บ่ส่ำเพิ่น
โรคภัยก็หายไปเลย
จ้ะ เพิ่นบ่มีโรคเดะ
สู้เอาเด้อแม่สวย
แต่มีคนเลี้ยงเลยสิตายก่อน
ก็อดทนเอาแหล้ว เฮ็ดจั่งใดได้มีกันอยู่แค่สองคน
แม่น คนเลี้ยงเป็นโรคคนเลี้ยงก็ปวดหัวอยู่บ่อยๆ
คุณเจียงก็ป่วยนำเด้ท่านผู้ชมบ่แม่นว่าสุขภาพแข็งแรงเด้ เป็นต้อหินนำติว่า
จ้ะต้อหินทั้งสองข้าง
ลางเที่ยก็วูบเพราะว่าผมเคยพาคุณเจียงไปส่งโรงพยาบาลเทื่อหนึ่ง ล้มในห้องน้ำเนาะมื้อนั้นเนาะ
จ้ะ บ่รู้สึก
บ่ได้สติเลย
บ่ เพราะว่าเคยน็อกบ่อย
แต่ก็รอดมาได้
จ้ะก็รอดมาได้
เขาเรียกว่าแมวเก้าชีวิตบุญค้ำบุญชู
จ้ะ
นี่แหละบุญกุศลที่สร้างกับพ่อกับแม่นี่เวลา ถึงที่คับขันนี่เพิ่นจะมาซอยเฮา
จ้ะ
ถือว่าโชคดีอยู่ ปีใหม่ปีนี้ก็สู้มาทั้งปีเนาะ
ค่ะ
ก็เมื่อยคือกันเนาะบ่ว่าแต่ไผเนาะ
เมื่อยเมื่อยทุกคนล่ะค่ะว่าแต่เฮ็ดงานเมื่อยทุกคนแต่ว่าแต่ไผผู้ชายก็เมื่อย
แต่ว่าก็ อวยพรส่งท้ายปีให้ FC ได้ <laughs> เดี๋ยวสิให้คุณเจียงอวยพรให้ผมก็สิอวยพรให้ FC กัน เนาะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วอวยพรให้ซึ่งกันและกันไป
จ้ะ
เฮ้ยเป็นไดเรื่องแฟนเพิ่นโทรมาเรื่อยบ่
ก็โทรมาซุมื้อจ้ะ
โอ้ทุกมื้อเลย
จ้ะ
365 วันนี่โทรมา366 วันเกินเลยตัวค่ะ
โทรมาซุมื้อ มื้อใดบ่ได้เฮ็ดงานก็โทรมา
เห็นรอยยิ้มก็มีความสุขนะคุณเกียงเนาะก็
จ้ะ
ขอให้รักกันนานๆ
จ้ะ
อายุปานนี้ล่ะเนาะก็อยู่เป็นหมู่เป็นพวกกันไปเตี้ย
เพิ่นก็ดี เห็นว่าหนูทรมาน กลับมาซักผ้าเดี๋ยวหดผักเดี๋ยวกวาดบ้าน เพิ่นสงสารเพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็โอนเงินมา 2,500 ให้มาซื้อเครื่องซักผ้า
ป้า
เดือน
ว่ามาดีใจนำเถอะ
เพิ่นโอนมา
ใส่เครื่องปั่นแล้วก็จบเลยแม่นบ่
จ้ะ
โอ้สุดยอดสุดยอด ขอให้เจริญเจริญ
มันก็เครื่องซักผ้าเก่าดอก 1,500 ของที่ว่าเขามาซ่อมแล้วเขาบ่เอาคืน
โอ้
แล้วเพิ่นก็มาซ่อมขายให้
บ่เป็นหยัง เฮาแฮ่งประหยัดเงิน
ปลั๊กไฟบ้านปลั๊กไฟหยังก็ให้เพิ่นมาเฮ็ดให้เบิดที่จริงมันเบิดหลายกว่านี้ แต่เพิ่นเอานำแค่ไอ้600
ก็ถือจนว่าเนาะ
บ่มันเป็นคล้ายๆว่าพ่อเสี่ยวแหมพ่อเสี่ยวเพื่อนแหม
คนรู้จักกัน
แม่นพ่อเสี่ยวเพื่อนแหมไอ้มนต์ก็เป็นเสี่ยวกันจังซี้
อ๋อดีอยู่
เป็นพ่อเสี่ยวมาเฮ็ดให้
ขอให้ได้บุญหลายๆเครื่องซักผ้าบ่ถ้ามีเก่านี่ช่องอำพลก็สิซื้อมาใส่กันนี่บ่มีเงินไปซื้อใหม่เด้ว่าแต่มันซักได้
เก่าก็แห้งมันแห้งถ้าพังเพิ่นก็ซ่อมให้ฟรีเพราะว่ามันเป็นของของเพิ่น
โอ้โห
ก็ซื้อมาเพราะว่าซื้อมากับมือเพิ่นเอง
ดีเนาะ เพิ่นดูแลรับประกันให้
แม่นเพิ่นดูแลรับประกันของเพิ่นเอง
ก็ซักดีเลยนะเนาะ
ดีอยู่
ถูกใจบ่
ถูกใจอยู่ ภูมิใจเจ้าของ เก่าก็ได้เก่าก็ภูมิใจจ้ะ
คนที่เพิ่นเป็นแฟนคุณเจียงส่งเงินมาให้นี่แสดงว่าเพิ่นฮักแท้เด้เป็นหยังค่อยว่าช่องอำพลที่บอกเด้อครับท่านผู้ชม ผู้ชายที่ให้เงินผู้หญิงนี่ แสดงว่าเพิ่นฮักแท้เด้เพราะว่าเงินที่เพิ่นให้น่ะเพิ่นบ่ได้หามาง่ายๆมาทำงานช่วยได้หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง ถ้าสิให้เงินผู้หญิงคนหนึ่งนี่แสดงว่าผู้ชายคนนั้นรักมากคือเพิ่นฮักคุณเจียงนี่แหละ
จ้ะ
เพิ่นก็เห็นคุณเจียงลำบาก
จ้ะ
ก็อยากซื้อเครื่องซักผ้าถึงจะเป็นของที่มันบ่แม่นของใหม่แต่ก็ภูมิใจ
จ้ะ ภูมิใจค่ะ
แม่นมันมีค่ากว่าสิ่งของอีกเนาะ
แม่นค่ะ
น้ำใจหรือกำลังใจที่มอบให้กันนี่
จ้ะ
คุณเจียงนี่พ่อคนดีแล้วซ้ำถือรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะ เป็นหยังค่อยว่าซ้ำถือรางวัลที่หนึ่งบางคนแต่งกันเป็นล้านอยู่ได้บ่พอเดือนก็มี
จ้ะ
เลิกลากันไปเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคุณเจียงนี่แสดงว่าเจอเนื้อคู่แล้วเพิ่นก็เป็นคนดี
บ่มีโทรศัพท์อยากได้โทรศัพท์เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นก็โอนเงินมา 4,500 โอนมาให้ซื้อเลย
ดีเนาะ
แล้วเดือนที่สองนี่เพิ่นก็มาให้เครื่องซักผ้า 2,400 อีก 2,500
ถือว่า โชคดีนะคุณเจียงพ่อคนดี ก็ตกลงปลงใจก็ใช้ชีวิตนำกันตัวจนเฒ่าจนแก่ตัวเนาะ
แม่นอยู่จ้ะมันก็คิดจังซั่นล่ะค่ะ
จะสิให้ไปพ้อผู้ใดอีกก็
โอ้มีแล้วค่ะบ่มีแล้ว
ฮักกันแล้วตัวบัดนี้ พอแล้วแม่นบ่
จ้ะพ่อก็อยู่กับเพิ่นนี่แหละ อยู่กันนำตอนเฒ่าตอนแก่นะคะ
โอ้ผู้บ่าวเพิ่นได้ยินเพิ่นคือภูมิใจเนาะ
ค่ะอยู่ตอนเฒ่าตอนถึงเฒ่าถึงแก่เบิ่งกันนั่นล่ะขายเจ็บป่วยมันได้เบิ่งกัน
ก็พอได้พากันไปหาหมอ
ค่ะ แม่นนี่แหละพึ่งอาศัยกันมานี่แหละซุมื้อนี้
ผู้บ่าวกับมาพ้อคุณเจียงเนี่ยก็โชคดีแล้วคุณเจียงเป็นคนบ่สุงสิงบ่ ขี้เหล้าเมายาเนาะเฮ็ดแต่งานทำมาหากินเลี้ยงแม่
เฮ็ดแต่งานจ้ะ
โชคดีคนดีพ้อคนดี
จ้ะ
มีแต่เจริญเจริญขึ้น โอ้แม่สวย กินข้าวแล้วก็สินอนตัวบัดนี้
จ้ะ
อันนี้ก็คุยเรื่องราวคุณเจียงก่อนนะครับท่านผู้ชมบางท่านบางคนก็ บ่ฮู้ว่าคุณเจียงใช้ชีวิตแบบใด แต่ว่า
เที่ยสิจ้ะ เที่ยสิได้นอนก็พุ่นล่ะ4
เอา
ทุ่ม 5 ทุ่ม เฮ็ดเวียกบ่แล้วก็บ่ได้นอน พอเช้าก็
ตื่นเช้า
จ้ะ เช้าก็บ่มีเวลาสิเฮ็ด
ก็ต้องเตรียมตัวไปเฮ็ดงาน
จ้ะ
เอาละก็ถือว่าสิ่งที่เฮาทำมา ทั้งชีวิตก็ถือว่าเฮาสร้างแต่คุณงามความดีมาตลอด
จ้ะ
เชื่อว่าบุญค้ำบุญชู ชีวิตนี่ก็ ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้ถึงลำบากก็สิบ่ลำบากโดนนะสำหรับคุณเจียง
จ้ะ
ก็สิมีคนมาอุ้มคือเพิ่นได้แฟนใหม่นี่ล่ะ มาอุ้มมาคอยประคับประคองไปก็ได้มีรอยยิ้มเนาะมีหยังก็ได้โทรคุยกันเนาะ
จ้ะ
ก็ขอให้อยู่นำกันไปตลอด จนกว่าจะตายจากกันพุ่นล่ะเป็นกำลังใจให้
แม่นอยู่จ้ะก็คิดจั่งซั้นคิดคือ
แม่น
ว่า
ชีวิตคนเฮาก็ส่ำนี้ล่ะ อ่ะ
ก็เบิ่งอยู่ก็เรื่องว่าจ้ะก็ว่าเบิ่งอยู่ว่า
เพิ่นว่าจั่งใดนะ
ก็เบิ่งก่อนว่า เจอคนใดดีบ่ดีก็เบิ่งก่อน แต่ก็บ่ทันเอาเพราะว่าแต่เคยแต่เพราะว่าเจ้าของก็เคยผ่านมาแล้ว ก็แต่ว่าบ่เคย
บ่อยากพลาดอีกเนาะ
บ่อยากพลาดอีกค่ะความคิด
ในที่สุดก็พ้อคนถูกใจคนดีแล้ว
จ้ะ
ถือว่าผู้ชายคนนี้โชคดีที่ได้คุณเจียงเพราะคุณเจียงคนขยันทำงาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เป็น
จ้ะ
ก็ดีแล้วล่ะสมน้ำสมเนื้อก็อยู่นำกันไป ประคับประคองไป อ่ะบัดนี้ คุยเรื่องชีวิตคุณเจียงแล้วก็หันมาเข้าตัวเลขนำโชคเฮาบัดนี้
จ้ะ
เป็นจังไดแน่เลขงวดเนี่ย
แต่ว่ามีคนมาเขียนให้ เห็นว่าทรมานเพิ่นจั่งซี้ ลาบงัวก็บ่ได้กินสักเทื่อบ่มีแล้วหนูว่าจั่งซี้ลาบงัวสิเอาได้มากินก็เลยว่าจั่งซี้หนูบ่มีเงินนั่นน้ำมันหนูก็ยังไปเซ็นร้านค้าอยู่หนูก็เลยว่าจั่งซี้น้ำมันรถอะหนูก็ยังเซ็นเพิ่นอยู่ก็เลยว่าจั่งซี้เงินออกเขาสิจ่ายก็เลยว่าจั่งซี้สิกินหยังได้ลาบงัวว่าจั่งซี้หนูก็เลยบอกเพิ่นจั่งซี้ความหมายนี่
บอกมาตรงๆมันเปียงสิได้ถือสิได้ซื้อให้กิน
ว่าเขียนให้เป็นหยังสิได้ซื้อให้กินหนูว่าจั่งซี้สิให้กินก่อนนี่เลขออกพุ่นล่ะให้เงินออกก่อนก็เลยว่าจั่งซี้เฮ็ดงานเงินบ่ทันออกก็เลยว่าจั่งซี้แต่เห็นตัวเงินติดกระเป๋ามีอยู่6 บาทก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
น้ำมันยังได้เซ็นเซ็นทุกอย่างเซ็นหมดบ่แม่นไอ้500 600ติเงินออกมาก็ต้องจ่ายเขา
อืม
เงินก็บ่เหลือได้มาก็สิเหลืออยู่เหลือบ่หลาย
อืม
ต้องจ่ายค่าน้ำมันค่าร้านค้า
อ๋อต้องเส้นไปกินก่อน
แม่นเซ็นไปกินบ่มีก็เซ็นขนมให้ยายกิน
อืม
เซ็นทุกอย่างที่เฮ็ดได้ที่แม่สิได้กินเฮ็ดได้แค่ว่าน้ำมันสิมีไปเฮ็ดงานขนมบ่ได้กินบ่เป็นหยังว่าแต่มีน้ำมันรถไปเฮ็ดงานก็ภูมิใจเจ้าของ
อืม
ว่าแต่แม่ได้กินแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วอยู่ซุมื้อ
อืมหลังจากฝันต่อว่าจังใดแหน่ก่อน
วันว่าผู้เฒ่าเพิ่นมาเขียนให้
อืม
กูเห็นว่ามึงลำบากคักโพดเพิ่นว่าจั่งซี้กลับก็กลับมืดเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าไอ้กลับมืดกลับมืดค่ำๆนี่เกือบซุมื้อเลยเพิ่นว่าก็หนูว่าหนูเฮ็ดงานหนูก็เลยว่าจั่งซี้มื้อใดเทปูนก็เกือบทุ่มละมื้อแค่สิได้กลับเลยว่าโอ้ยเพิ่นว่าไม่ไปได้บ่ล่ะไฟรถก็บ่มีเพิ่นว่าได้อยู่หนูว่าจั่งซี้เพิ่นก็ให้ไฟฉายมาใส่ข้างหน้าพอให้รถใหญ่ให้รถเห็นก็ของานเพิ่นนั่นล่ะ
อืม อืม อืม
มื้อใดมืดเพิ่นก็ให้มาแล้วก็ไปคืนเพิ่นของเจ้าของมีอยู่แต่บ่ได้เอาไปก็บ่คิดว่ามันสิกลับมืดก็คิดว่าสิกลับ5 โมงแลงความคิดออกจั่งซี้ว่าติมันบ่แม่น
<laughs>
ก็เขียนให้ก็ให้มันเข้าสักตัวเด้อก็เลยว่าจั่งซี้มันมีอยู่สี่หางก็เลยว่าจั่งซี้ เข้าสักตัวใดหนึ่งตัวตัวหนึ่งสองตัวก็ยังดีกว่าบ่ถืกก็เลยว่าจั่งซี้ถืกบ่ถืกอยู่เพิ่นว่าเลขเข้าอยู่
ถามคักแม่นบ่
แม่น
ถืกแท้ตัวงวดนี่
แม่น
เอามั่นใจแล้วแม่นบ่
แม่น อ้าวกูให้มึงแค่สี่หางกูมึงซื้อเอาเพิ่นว่า
เพิ่นให้เลขตัวใดแน่ล่ะ
เพิ่นก็ให้57แล้วก็56 55 54มันมีส่ำนั้น
บ่มีเลขสามตัวเลยตัวนี้
บ่จ้ะ
บ่ให้สองตัวเลย
ให้แต่สองตัว
เพิ่นเขียนให้แล้วถามคักแล้วแม่นบ่ว่าออกแท้แม่นบ่
จ้ะ
โอ้
งวดก่อนเพิ่นก็ให้อยู่หนูบ่เล่นบนเล่นล่างซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน หนูก็เลยบ่ได้เงินกับเขา
วันนี้เอาใหม่เนาะ
จ้ะ
เป็นผู้เฒ่าผู้หญิงผู้ชายมาบอก
ผู้หญิงจ้ะ
โอ้
หนูก็ซื้ออยู่พุ่นล่ะเพิ่นว่าโอ๊ยถ้าบ่เอาเดี๋ยวสิเอาบนเอาล่างดอกเลขมึงงามคักโพด เจ้าของปั๊มมันถูกกว่าถูก100นึง
หลังจากเขียนเลขหลังจากเราบอกเลขแล้วเราว่าจังไดต่อเนี่ย
มันก็เลยว่าเอ้ามึงงานใส่บาตรให้แหน่เด้อก่อนสิซื้อเลขเพิ่นว่าจั่งซี้ คือว่าล้างเคราะห์มึงไปก่อนเพราะว่ามึงขี่มอไซค์มันยังบ่หวิดปีนี้เลยเพิ่นว่าจั่งซี้มันบ่ทันหวิดมึงสิเจ็บน้อยหรือเจ็บหลายเพิ่นว่าจั่งซี้ ถ้ามึงบ่อยากเจ็บมึงก็ใส่บาตรให้ก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้ค่อยไปซื้อของค่อยไปซื้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นบอก เอ้าอยากได้หยังก็เลยว่าจั่งซี้อยากได้ลาบงัวกับกล้วยเพิ่นก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้มันบ่ยากแล้วว่าแต่ถืกคักเนาะ
ว่า
ลาบงัวกับกล้วย
บ่ยากแล้วหนูก็สิให้แล้วบ่ถืกก็สิใส่ให้ก่อนว่าจั่งซี้ให้เงินออกก่อนก็เลยว่าจั่งซี้เงินบ่ทันออกบ่มีเงินติดโตก็เลยว่าจั่งซี้ ไปเฮ็ดงานก็เซ็นเขาหนูว่าจั่งซี้เซ็นน้ำมันเขาพอได้เซ็นน้ำมันเพิ่นพอได้ไปได้กลับก็เลยว่าจั่งซี้หนูเลยบอกเพิ่น
เพิ่นก็เลยบอกเอาจังซี่ FC บางท่านจะลืมให้คุณเกียงเขียนให้เลยเป็นเลขตัวใดเนี่ยอ่ะเขียนกับมือเลยคุณเกียงเขียนเรียงมานี่ก็ได้มีแต่เลขสองตัวเลยมันบอกงวดนี่
แม่นมันจะเลขสองตัว
เพิ่นว่าเพิ่นให้ถืกนะครับท่านผู้ชม ก่อนนี้คุณเจียงก็มั่นใจนำ
มั่นใจอยู่เลขตัวนี้วัด
โอ้โห มีขีดให้พร้อม
ขีดมันสิได้หลาย
56 เอาคุณเจียงกางขึ้นเบิ่งคุณเจียง เดี๋ยวปากกามานะ เดี๋ยวบ่เคียง เอาเบิ่งคักๆ เลยบัดนี้ท่านผู้ชม ที่คุณเจียงขีดไว้นี่เป็นเลขมักบ่ หรือจั่งใด มักส่วนตัวบ่
เลขมักจ้ะ
อ๋อ มันตรงกับฝันเลยตัวกัน
จ้ะ
ฝันเห็นตัวนี้ก็เลยได้ขีดให้เลย
จ้ะ
อ๋อ 55 กับ 56 นี่มักแฮง
จ้ะ
แต่คุณเจียงเอามือตัวล่างออกเนี่ยเลย บังเบอร์โทร โอเค โอเค อันนี้ก็คือเบอร์โทรคุณเจียงนะครับท่านผู้ชม เบอร์โทรคุณเจียงก็คือ 065 483 0040 นะครับ 065 483 0040 คุณเจียงขาดอีหยังแหน่ อยากได้แพมเพิร์สบ่
ก็อยากได้อยู่ เจียงอยากได้จ้ะ
ก็ติดต่อคุณเจียงนะครับ ถ้า FC พอมีกำลัง
ได้แพมเพิร์สหยังก็สบายแล้วล่ะ เพราะว่าจะมีแพมเพิร์ส มีของใช้ของยายกับข้าวที่มีกินมีกินก็ยังพอหาได้
หาได้เนาะ ขาดแต่แพมเพิร์ส
แม่น
เพราะว่าบางเทื่อคุณเจียงต้องไปเฮ็ดงานเนาะ
จ้ะ แพมเพิร์สมันใช้เปลืองจ้ะ
จั่งใดก็ให้เลข 57 56 55 54 นี่ออกตรงๆ เนาะ
จ้ะ
FC จะได้ซอยซื้อแพมเพิร์สให้คุณเจียงนำ
จ้ะ
เพิ่นบอกเลขแล้วเพิ่นไปเลยบ่ หรือจั่งใด
เพิ่นก็ตบหัวหนูห้าเทื่อ
ตบหัวพร้อม
แม่น ตบหนูห้าเทื่อแล้วก็ไปเลยเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ หนูก็เลยว่า เออ หนูก็เลยว่าจั่งซี้ หนูก็เว้ากับเพิ่นบ่ม่วนว่าติ
ตบหัวแล้วไปเลย
แม่น
แต่ว่าในฝันน่ะเพิ่นบอกว่าออกแท้แม่นบ่
แม่น บ่เข้า บ่เข้าหางใดก็หางหนึ่งอยู่ในหั่น เพิ่นว่าจั่งซี้ มันต้องมีตัวเข้า
คิดว่าบ่น่าจะพลาดเนาะ ถ้าเพิ่นบอกปานนั้นเนาะ คุณเจียงเนาะ
จ้ะ
อ่ะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อวยพรให้ FC จักหน่อยนะ อวยพรเบิ่ง
ขอให้ FC ทุกๆ คนที่ดูหนูทุกช่อง ก็ให้ ให้ร่ำๆรวยๆเลยค่ะ
ไปเป็นหนี้ก็ให้หมดหนี้หมดสินไป
ให้เป็นหนี้ก็ให้เบิดหนี้เบิดสิน ให้ถืกเลขหลายๆให้เบิดหนี้เบิดสินก็ ให้ อยู่สบาย อย่าให้ มีหนี้มีสิน ให้ มีแต่ความสุข ให้ถืกเลขหลายๆเด้อจ้ะ
ก็ขอให้พรที่คุณเกียงให้ FC ได้สมหวังเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ก็เป็นงวดของ16ธันวาคม68นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ปีใหม่แล้วสิไปฉลองทางใดเนาะพี่น้องเอ้ย ให้เลขคุณเกียงออกตรงๆพอได้มีเงินซื้อขนมนมเนยให้ลูกให้หลานกินฉลองปีใหม่เนาะ
จ้ะ
ซื้อไก่โตจ่อยๆมาต้มกินเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ซื้อปลามาย่าง อ่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ คุณเจียงกับเมื่อยมาจากการทำงานแล้วก็ต้องมาดูแลคุณแม่นำ
จ้ะ
ก็ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆขอให้เลขคุณเจียงเขาตรงๆ งวดของ16ธันวาคม68นี้สำหรับมื้อนี้อำพล Channel คุณเจียงแล้วก็คุณแม่สวย ลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณเจียงสวัสดี